สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นคลิปที่มี่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไอทีนะคะวันนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบมือถือ สอง ตัวนะคะ นั่นก็คือ Samsung S ยี่สิบสอง Ultra นะกับ Huawei P ห้าสิบ Pro ค่ะ สอง ตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงในแง่ของการถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ บอกเล่าประสบการณ์จากการใช้จริงให้ฟังของทั้งสองตัวนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ บอกก่อนอย่างแรกนะว่ามี่เองไม่ใช่สาย ไอ ที นะคะ ไม่รู้ technical term ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของการ์ดจอนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดพูดกันน่ะ อาจจะเป็นในมุมของการใช้แบบอารมณ์ผู้หญิงแม่บ้านแม่บ้านนะคะ ว่าซื้อมาแล้วถ่ายรูปออกมาเป็นยังไง ถ่ายวิดีโอออกมาเป็นยังไง ในไลฟ์สไตล์ที่เราจะต้องเลี้ยงลูก ถ่ายรูปลูกเยอะๆนะคะ หรือว่าเราจะต้องถ่ายคอนเทนต์ลงใน YouTube ใน Instagram นะคะ มีความใช้ยากง่ายยังไง ภาพสวยไม่สวยยังไง จะบอกเป็นในแนวทางประมาณนี้แล้วกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเจ้าตัว หัวเว่ย พี ห้าสิบ Pro นะคะ จะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวของ Samsung S ยี่สิบสอง Ultra นะคะ อยู่ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะคะ เรื่องของน้ำหนัก S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยก็มีความหนักมากกว่านะคะ เวลาถือไปนานๆเนี่ย มีความหนักมืออยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัว พี ห้าสิบ Pro เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเบานะคะ ความเบาเนี่ยไม่ชอบหัวเว่ยค่ะ จะมาทดสอบกันเลยนะคะ ในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะคะ คือถ้าถ่ายระยะเซลฟี่นะคะ ฝั่งของหัวเว่ยมีความภาพกว้าง ได้มุมกว้างมากกว่านะคะ ซัมซุงจะแบบภาพแคบ หัวเว่ยจะภาพแบบมุมได้กว้างกว่านะคะ สีสัน อ่ะ เปรียบเทียบกันดูเอาเอง ชอบของคนไหนคะ ส่วนรูปภาพอื่นๆที่มี่เก็บมานะคะ เดี๋ยวลองดูตามตัวอย่างแล้วเดี๋ยวมี่จะบรรยายไปคร่าวๆ จะมีทั้งภาพแล้วก็วิดีโอค่ะ และนี่นะคะก็คือวิดีโอจากกล้องหน้าของ Samsung S ยี่สิบสอง Ultra นะคะ จากที่มี่เห็นนะคะ อืม รู้สึกว่ามันภาพมันจะถูก crop ไปมากกว่าของตัว พี ห้าสิบ Pro นะคะ นี่นะคะก็เป็นวิดีโอจากหัวเว่ย พี ห้าสิบ Pro นะคะ กล้องหน้านะคะ ดูให้ชัดๆเลยนะคะว่าความละเอียดต่างๆ เส้นผม สีผมต่างๆเนี่ยเป็นยังไง เสียงเนี่ยชัดเจนไหมนะคะ ลองเปรียบเทียบกันดูค่ะ มาเริ่มกันที่ตัววิดีโอกล้องหน้านะคะ สำหรับโทนสีเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย หัวเว่ย พี ห้าสิบ Pro เนี่ยเขาจะติดเหลืองๆ ส่วน Samsung เนี่ยเขาจะออกอมชมพูนะคะ มี่ชอบของทาง Samsung มากกว่านิดนึง ส่วนมุมกล้องนะคะ ทางหัวเว่ยเนี่ยเก็บรายละเอียดรอบนอกได้มากกว่า Samsung เนี่ยจะเป็นมุมที่แคบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแบบถ่าย vlog ด้วยกล้องหน้าเนี่ย หัวเว่ยจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าค่ะ งานวิดีโอจากกล้องหลังนะคะ จะเห็นได้ว่า Huawei P ห้าสิบ Pro เนี่ยจะมี contrast มีความสดใสมากกว่า Samsung S ยี่สิบสอง Ultra แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยสีที่ตรงกับความเป็นจริงนะคะ มี่มองว่าเป็น Samsung S ยี่สิบสอง Ultra ค่ะ ส่วนมุมภาพนะคะ ทางของ Samsung เนี่ยจะเก็บภาพมุมกว้างได้มากกว่าหัวเว่ยนิดนึงนะคะ อันนี้มี่ก็งงๆเหมือนกัน กล้องหน้าเนี่ย Samsung มันแคบนะคะ แต่พอกล้องหลังเนี่ยมันกว้างกว่าของหัวเว่ยค่ะมาที่งานรูปภาพนะคะ Samsung เก็บสีเขียวเก็บท้องฟ้าได้ดีกว่าของฝั่งหัวเว่ย รวมถึงเรื่องของ skin tone นะคะ Samsung เนี่ยจะมีความติดชมพู แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบเซลฟี่ ต้องยกให้หัวเว่ยค่ะ เพราะว่า skin tone เขาจะแบบขาวๆ นวลๆค่ะ สำหรับมี่อ่ะใครเป็นสายที่ชอบถ่ายวิวทิวทัศน์ท้องฟ้าให้ไปซัมซุงเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนชอบถ่ายรูปตัวเองถ่ายรูปคนเนี่ยก็อาจจะเอนเอนมาทางหัวเว่ยได้ เพราะว่ารู้สึกว่า skin tone มันแบบ beauty มากกว่า แต่ก็จะมีจุดสังเกตค่ะ ถ้าเกิดเราถ่าย portrait เนี่ย มี่จะบอกว่าทาง Samsung เนี่ยเก็บรายละเอียดความคมการตัดขอบได้ดีกว่าทางหัวเว่ยอยู่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่ติดเน้นเรื่องของ skin tone ถ่ายเซลฟี่ออกมาแล้วสวย มี่ยกให้หัวเว่ยดูรูปนี้สิ หัวเว่ยแบบขาวจั๊วสวยๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ มี่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว อันนี้ก็วันนี้พามาวินมาฉีดวัคซีนค่ะ พูดผ่านแมสนะคะ ได้ยินกันหรือเปล่า อันนี้คือแบบระดับใกล้ๆ อันนี้คือแบบสุดมือ สำหรับเรื่องของการสั่นนะคะ มีลองทดสอบวิ่งวิ่งแล้วก็ถ่ายให้ดูนะคะ จะบอกว่าสองแบรนด์อะทำได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าหัวเว่ยจะมีความกระตุกอยู่นิดนึง คือดูภาพแล้วแบบมันค่อนข้างสั่นมากกว่า Samsung Samsung เขาจะแบบ smooth เลยนะคะ อันนี้เป็นภาพจากกล้องหลัง เนี่ยจะเห็นได้ว่าฝั่งของหัวเว่ยมันกระตุกกระตุกกระตุกนิดนึง แต่ไม่ไม่ได้เลวร้ายค่ะ คือมันโอเคทั้งสองตัวมากๆ คือการสั่นดีค่อนข้างดีเลยล่ะ ภาพและวิดีโอที่เก็บมาให้ชมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้นะคะ โทนสีหรือว่ารูปภาพต่างๆ ไฟล์วิดีโอต่างๆ ก็สุดแท้แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเปรียบเทียบรูปภาพและวิดีโอจากกล้องหัวเว่ย P ห้าสิบ Pro และ Samsung S ยี่สิบสอง Ultra เป็นยังไงบ้างคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงตัดสินใจกันได้หรือเปล่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Mimi Loves Luxe ด้วยนะคะ วันนี้มีไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ